สวัสดีชาวเพื่อนๆโซเชียลเน็ตเวิร์กอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ครับคุณหนุ่มมีเวลาว่างนะฮะก็เลย มานั่งพูดคุยแล้วก็มานั่ง ร้องเพลงกับเพื่อนๆฟังนะฮะเพื่อนครับเพลงนี้นะฮะคุณหนุ่มแต่งเป็นพิเศษเลยนะครับให้กับ คนที่ เหนียวไก่หายนะฮะ เป็นพิเศษสุดครับสำหรับน้องที่น่ารักนะฮะพอดีได้มีโอกาสชม คลิปวิดีโอน้องเขานะฮะแล้วก็รู้สึกว่าน้องเขาน่ารักดีนะฮะ
ซื้อไม่ได้กูซื้อมาแล้วไม่ต้องห่วง เจ็บแม่ถ้าวันหลังถ้าไม่มีปัญญาถ้าอีกกินจริงๆบอกกูนี่กูซื้อให้แม่นี่มารักของกูเจ็บใจนะเจ็บแม่เบี้ยกูยังนี่ในกระเป๋านี่เป็นปึกเจ็บแม่จริงไม่อยากอีโม้ไปเนาะบ๊ายบายฝันดี
แม้ว่าจะอยู่ในอารมณ์ที่ค่อนข้าง โกรธเคืองก็ตามแต่นะฮะก็เลย อยากจะแต่งเพลงนี้ให้กับน้องเขาครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่าเหนียวไก่ฮะมาฟัง เหนียวไก่หายไปไหน ทำไมเธอไม่ซื้อมา เธอคงอิจฉา และริษยา เลยเอาข้าวเหนียวและไก่ไป เธออยากกินไก่ข้าวเหนียว แต่เธอคงไม่มีตังค์ แค่บอกฉัน จะให้ตังค์ เธอเอาไปซื้อ เหนียวไก่กิน ถ้าอยากจะกินเหนียวไก่ทีหลังอย่าไปขโมยเข้ามา และจะไม่โดนด่าไม่โดนว่าให้มันเจ็บใจ ใครที่รู้ตัวน้องเขาจะให้อภัย เหนียวไก่อยู่ไหนให้รีบเอาไปคืนน้องลาวา อยากให้น้องยกโทษสักครั้ง ใครเอาไปให้ตั้งใจฟัง เหนียวไก่ถุงนั้น น้องไม่มีวัน ที่จะลืมมันได้ ถ้าจะถามเหนียวไก่แพงไหม ราคามันไม่เท่าไร แต่มันเจ็บใจ ที่เอาไป โดยไม่รู้ ว่าเป็นใคร ถ้าอยากจะกินเหนียวไก่ที่หลังจะไปขโมยเข้ามา และจะไม่โดนด่าไม่โดนว่าให้มันเจ็บใจ ใครที่รู้ตัวให้น้องเขาจะให้ น้องเขาจะให้อภัย เหนียวไก่อยู่ไหนให้รีบเอาไปคืนน้องลาลา ถ้าอยากจะกินเหนียวไก่ที่หลังจะไปขโมยเข้ามา และจะไม่โดนด่าไม่โดนว่าให้มันเจ็บใจ ใครที่รู้ตัวน้องเขาจะให้อภัย เหนียวไก่อยู่ไหนให้รีบเอาไปคืนน้องลาลา นะครับจบไปแล้วนะฮะสำหรับเพลงเหนียวไก่นะฮะแล้วก็เพลงนี้นะครับ Krunoom ใช้เวลาแต่งเนื้อร้องที่น่ารักน่ารักแบบนี้นะฮะ ประมาณสัก30 นาทีเห็นจะได้นะฮะแล้วก็ส่วนทำนองเพลงก็เป็นทำนองเพลงจากเพลงแม่ของอัลบั้ม Krunoom เองนะฮะที่แต่งเนื้อร้องแล้วก็แต่งทำนองขึ้นมาเองนะครับยังไงก็ฟังเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะฮะแล้วก็ใครชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับ ศิลปินคนนี้สักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะฮะยังไงก็ติดตามผลงานของ Krunoom ได้ครับจากเว็บไซต์ youtube.com นะฮะแต่งไว้หลายเพลงเหมือนกันนะฮะในchannel ของ Krunoom Asean ในเว็บไซต์ YouTube นะฮะแล้วก็เพลงนี้ชื่อเพลงเหนียวไก่นะฮะเป็นพิเศษสุดสำหรับน้องที่ทำเหนียวไก่หายกันแล้วกันเนาะนะขอบคุณมากครับที่ติดตามรับฟังผลงานนะฮะเราก็ขอให้มีความสุขมากๆทุกๆคนนะฮะนอนหลับฝันดีด้วยกันในคืนนี้ Thank you.